สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนและลัคนาเมถุน เนื่องจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับ โคจรเดินหน้าแล้วในราศีธนูนะครับ ส่งผลดีอย่างไรนะครับกับคนราศีเมถุน ซึ่งดาวเสาร์นะครับ โคจรเดินหน้าในวันที่ 17 กันยายน 2563 จากนั้นดาวพฤหัสบดีก็จะเดินตามนะครับเดินหน้าในวันที่ 21 กันยายน 2563 นะครับ ก็จะกลุ่มกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงในภพปัตตนิภพคู่ครองหุ้นส่วนและคู่สัญญา พูดง่ายๆว่าเป็นพันธะนะครับ ต่อคุณเกิดผลดีอย่างไรนะครับ เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ เริ่มต้นที่ 99 บาท สามารถ สังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ มันจะมีหลายระดับหลายราคานะครับ สามารถแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้นะครับ ซึ่งมีค่าครูนะครับ ไม่ได้ทำนายฟรี มาดูคำพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ที่ดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรเป็นเกษตรในราศี ธนูนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยหมายถึง คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา แล้วก็รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับ มาเล็งราศีเกิดและลัคนาเกิดเนี่ย เกิดทั้งผลดีและผลเสียเกิดขึ้น คำว่าผลเสียนิดหน่อยไม่เยอะครับ เนื่องจากว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเล็งลัคนาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่เราต้องเผชิญหน้ากับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ หมายความว่า ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน ต้องทำอะไรนะครับ ต้องอยู่ในโอวาทใน สิ่งที่เขาเรียกว่าในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ อย่าทำอะไรนอกเหนือในสิ่งที่ มันไม่ถูกไม่ควรหรือไม่ถูกศีลธรรมด้วยนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีหมายถึงศีลธรรม ก็อย่าเข้าทางสีเทาไม่ดีนะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเผื่อทำในสิ่งที่มันไม่ดีอาจจะถูกจับตาเพ่งเล็งจาก ผู้ใหญ่ตำรวจ แล้วก็ กฎหมายนะครับ จะลงโทษได้ง่ายอะไรประมาณนี้ เพราะว่ากลุ่มกับดาวเสาร์เป็นคู่เปลี่ยนแปลง หมายถึงว่าอาจเกิดเพศภัยได้ด้วยนะครับ เพราะดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพมรณะ หมายความว่าผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โทษ ถ้าทำผิดนะ แต่ถ้าทำดีมันไม่ได้โดนหรอกครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่ ถ้าทำผิดศีลธรรมก็จะถูกจับได้ง่าย ง่ายกว่าปกติอ่ะ ง่ายกว่าคนราศีอื่นด้วยนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะที่ อย่าลุ่มหลงมัวเมา เพราะไม่งั้นพอดาวราหูทับอยู่นะครับ แต่จะย้ายแล้วใน 10 กันยายนนี้เนาะ ก็โอเคออกไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า ดีขึ้นนะครับ แต่การทำผิดยังต้องระวังอยู่นะ เพราะอยู่ในภพ วินาศของคุณ ก็แปลว่า ทำอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังไม่ดี หรือเข้าที่แบบว่าทางสีเทาๆสีดำเนี่ย จะเกิดผลเสียตามมาโดยการ ถูกจับ ได้นะครับ แล้วดาวเสาร์แปลว่าทุกข์ทนทรมานนะครับ อยู่ใน ภพมรณะมาด้วย ก็หมายความว่าเกิดความโศกเศร้าเสียใจและเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้เลยนะ อะไรประมาณนี้เนาะ ต้องระมัดระวังให้ดี ทีนี้ คนเมถุนเนี่ยบอกเลยว่า โค้งสุดท้ายแล้วนะ2เดือนเท่านั้นนะครับกันยาถึงธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดาวคู่เข้มแข็งคู่ครอง หมายถึงว่าใครที่โสดจะได้คู่ เนื้อคู่ที่แท้จริงนะครับ แล้วก็ใครที่ โสดจะได้คู่คนที่มีคู่ก็จะได้แต่งงานคนที่แต่งงานก็จะอาจมีบุตรได้นะครับอะไรประมาณนี้ใครที่ไม่ต้องการมีบุตรก็ป้องกันระวังเอาไว้นะครับแต่คนที่ เอาแต่มีบุตรยากเพราะว่ามาจากภพมรณะนะครับก็แปลว่ามันอาจจะหลุดอาจจะ เกิดผลที่ไม่ดีนะครับจุดๆๆให้ระวังเรื่องของคนที่มีครรภ์นะครับก็ระมัดระวังตัวนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมาจากภพมรณะเนาะมันอาจจะหลุดได้ง่ายอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับต้องรักษาสุขภาพแล้วก็เดินเหินอะไรต้องระมัดระวังให้ดีนะครับอยู่ในสายตาของคนอื่นเขาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็มันดีฝ่ายหนึ่งเสียฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ ระวังเรื่องของใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ระวังมีเกณฑ์การ เลิกลาหย่าร้างนะครับได้ด้วยเพราะว่ามาจากภพมรณะคือคนโสดจะดีคือได้คู่ แต่คนที่มีคู่ระวังเสียคู่หรือเลิกราหย่าร้าง2เดือนเท่านั้นครับอดทนเอานะครับแต่ส่วนมากเนี่ยดาวพฤหัสบดีเข้มแข็งอย่างเงี้ยมันก็แปลว่า ไม่เลิกง่ายนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าใครที่หมดบุญต่อกรรมต่อกันหรือเป็นลักษณะของ หมดเวรหมดกรรมต่อกันเนี่ยก็สามารถหลุดได้เหมือนกันนะครับก็หมายความว่าคุณก็จะเป็นอิสระหรือคุณก็จะต้องถูกเลิกลาหย่าร้างไปและมีเกณฑ์ได้รับมรดกจากคำว่ามรดกเนี่ยหมายความว่ามรดกทั้ง ทรัพย์สินและก็เป็นสินสมรสด้วยนะครับเพราะว่า แต่มันจะ ลงที่ทรัพย์สิน สมรสมากกว่าเพราะว่ามันกุมกับดาวคู่นะครับมันมีการหย่าร้างเกิดขึ้นนะครับแล้วก็เกิดเลิกลาเกิดขึ้นก็จะได้รับ สินสมรสในจุดนี้อะไรประมาณนี้ได้อีกด้วยก็ถือว่า มีดีมีเสียเป็นทุกขลาภไปแต่เมื่อดาวทั้งสองดวงเนี้ยเดินโคจรเดินหน้านะครับในช่วง ธันวาคมจะเข้าสู่ราศีมังกรภพมรณะของคุณอย่างเต็มที่กลายเป็นว่าช่วงเนี้ย2เดือนแรกเนี่ยนะครับนำขึ้นให้รีบตักนะบอกเลยว่าต้องเร่งสปีดสุดๆเลยสำหรับคนเมถุนนะครับเพราะว่ามันอะไรที่ง่ายและดีมากๆคือมีคู่คอยช่วยเหลือสนับสนุนร่ำรวยยกระดับฐานะจากคู่ก็ได้ด้วยนะครับหรือจะได้รับสิ่งต่างๆที่ อย่างน้อยเลิกราหย่าร้างก็ยังได้ เขาเรียกว่ามีสมบัติติดมือหรือมี ผลตอบแทนบ้างอะไรประมาณนี้และรวมถึง ประกันต่างๆนะครับคือหมายความว่า สุขภาพเนี่ยใครประกันสุขภาพเนี่ยก็จะได้สุขภาพนะครับหมายถึงว่า ขอโทษนะครับได้รับเงินจากประกันสุขภาพได้ด้วยนะครับหรือพวกกรมธรรม์ต่างๆพวกเนี้ยก็คือการสูญเสียพูดง่ายๆทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บการสูญเสีย ระวังเรื่องของการเฉี่ยวชนนะครับคู่กรณี มันจะได้รับผลที่ เขาเรียกว่าได้รับ สินไหมทดแทนอะไรพวกนี้นะครับก็คือประกันของการเฉี่ยวชนได้ด้วยนะครับแต่ว่าการจะได้มามันก็ต้องมีเฉี่ยวมีชนนะบางทีมันก็ไม่ได้โอเคกับเรานะเพราะว่าบางทีอุบัติเหตุอาจจะร้ายแรงแต่หมายถึงว่าไม่ได้เป็นอันตรายนะแต่มันร้ายแรงอยู่ก็คือหมายความว่ามัน กระทบกระเทือนจิตใจเราก็คือเราแบบว่า กลัวหรือหวาดเสียวอะไรเงี้ยเกิดขึ้นก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีพอ เท่าที่เราจะได้รับอะไรประมาณนี้หรือบางที ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่เรา นับถือหรือใกล้ชิดเนี่ยญาติพี่น้องเนี่ยนะครับจากไปอย่างเงี้ยบางทีมันก็เป็นเรื่องโศกเศร้าเสียใจของเราก็ได้นะครับแต่เราได้มรดกอะไรประมาณนี้เมื่อกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นทุกขลาภนะครับในราศีเมถุนมันก็ คือ มันน่าเสียดายตรงที่มันกุมดาวเสาร์ว่านั่นแหละนะครับไม่งั้นจะได้ผลที่ดี 100% เลยเนาะก็เสียดายที่มันได้ประมาณ 70-80 เนาะก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยมันก็ได้ บ้างอะไรประมาณนี้ไม่เสียอย่างเดียวเนาะแล้วก็เป็นลักษณะที่ พอไปอยู่ในภพมรณะอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อกี้ข้ามมาก็คือจะเกิดผลอีกแบบหนึ่งละเป็นผลที่มันจะได้ยากขึ้นนะครับแต่ไม่ใช่ไม่ได้นะเพราะเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเกษตรอยู่นะครับก็ยังถือว่าได้รับผลที่ดีแต่มันจะยากขึ้น เหนื่อยขึ้นและไม่มีใครคอยช่วยเหลือแล้วเพราะดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังแปลว่าคู่ครองของคุณนะจะอ่อนกำลังนะครับแปลว่าตัวคุณเองอ่ะก็ต้องพึ่งตัวเองนะอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถึงจะช่วยก็ช่วยได้น้อยๆนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เช่นเดียวกันก็กลายเป็นว่าเราอาจจะต้อง ใช้เดี่ยวหรือเป็นลักษณะที่ต้องเหนื่อยทำเองแล้วอะไรประมาณนี้ ดังนั้นอย่างที่บอกไปต้นคลิปว่าน้ำขึ้นให้รีบตัก ภายใน2เดือนนี้นะครับตั้งแต่กันยาจนถึงธันวาคมเนี่ยเป็นช่วงที่ดีที่สุดนะครับครบรอบ12ปีเลยก็ว่าได้ใครที่ยังไม่ได้ในสิ่งที่แบบว่าบ้าน รถที่ดินอสังหาเนี่ยก็รีบซะเพราะว่าเป็นโค้งสุดท้ายเพราะว่าดาวเสาร์ราหูเล็งกันนะครับเกี่ยวกับอสังหานั่นเอง ก็เลย สิ่งที่ดีๆได้ง่ายๆมันกำลังจะหมดไปแล้วนะครับแต่ว่ามันก็อยู่โค้งสุดท้ายเราก็รีบโกยซะถูกไหมครับก็ใครที่ทำถูกกระดวงนะครับถูกกับเขาเรียกว่าถูกจังหวะถูกเวลาทุกสิ่งทุกอย่างจะได้ง่ายครับเพราะว่ามีแรงสนับสนุนส่งเสริมก็คือดวงดาวบ่งบอกนั่นเองนะครับคือบ่งบอกว่าการหน้าอนาคตเราจะได้ในสิ่งนี้เราก็รีบทำซะอย่ามัวแต่พักนะครับอย่าเพิ่งรีบพักอีก2เดือนเองทนเอาต้องขยันให้มากเหนื่อยให้มันเหนื่อยสุดๆไปเลยนะครับแล้วค่อยพักทีหลังหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นั้นโคจรเข้าสู่ ราศีมังกรอะไรประมาณนี้ค่อยพักนะครับอย่าเพิ่งรีบพักเพราะว่า มันเป็นช่วงที่โกยไม่ใช่ช่วงที่พักช่วงที่พักคือหลังจากนี้นั่นเองนะครับเพราะว่า ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับดังนั้นเนี่ยขยันมากมันก็ได้มากอะไรประมาณนี้มันเสียดายโอกาสเนาะน้ำขึ้นให้รีบตักแทนที่จะตักเอาแค่ขันเดียวกระบวยเดียวก็ตักให้มันหลายๆกระบวยหลายๆถังอะไรประมาณนี้เนาะโกยเอานะครับรีบให้ แบบเร็วๆเลยอะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเมถุนสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ